อ่า สาย patch คือสายตัวนี้
ใช่
ตัวนี้นะพี่นะ
อืม
ผมไว้ในนี้ครับ
อืม
อ่า ต่อไปเป็น อ่า เป็นสามสามนิ้วสามนิ้วก็คือไอเนี้ยพี่ ไอพวกสายเนี้ย เนี่ยสิบสองเส้น
อ๋อ
เนี่ยไออย่างเงี้ย ไอเนี้ย
สายแคนนอนหรือเปล่าอืม
อ่าอันนี้คือสายธรรมดาเนี่ยสิบสองเส้น
โอเค อืมอืม
คงไม่ต้องแยกแล้วนะพี่มันพันกันอยู่ไม่ไหว
ไม่ต้องนั่นหรอกเอาอย่างนั้นนะ เออ
ได้นะพี่นะ
ได้ได้ได้
ได้นะฮะ มันพันกันอยู่ อันนี้สายธรรมดาสิบสองเส้น เป็นแจ็คอะพี่
อืม
เพราะมันจะมีหนึ่งนิ้วกับสามนิ้ว ต่อไปนะครับอ่า Audio Interface หนึ่งเก้าสอง ตัวนี้พี่หนึ่งเก้าสอง
อืม
หนึ่งเก้าสอง
สองตัวอืม
เห็นไหมฮะหนึ่งเก้าสองมันมีเท่าไหร่นี้มันมีสองตัวถูกไหมพี่หนึ่งสอง
สอง ตัว
ใช่ป่ะครับ
อืม
Pro ทู เอช ดี System ไอเนี่ย คือ เดี๋ยวนะพี่ผมต้องเปิดไฟฉาย มันจะต่ออยู่ข้างหลังนี่พี่ มันจะเป็นไอ้อะไรนะ
เป็นพวก dongle อย่างเงี้ย
dongle มีพี่ครับ dongle อยู่นี่
เปล่าหรือไม่อันนี้มันคนละตัวกับ dongle ใช่ไหมอืม
นี่ฮะด้านหลังเนี่ยพี่ผมไม่รู้จะให้พี่ดูยังไง เพราะมันคือการ์ดที่เสียบอยู่อะ
อ่าฮะอ่าฮะเป็น
มันคือการ์ด เอช ดี Core ที่เนี่ยเห็นไหม Excel เอช
อ่าฮะ
ดี Core มันคือการ์ดพี่ แล้วก็ Digital ไอ โอ Expansion เนี่ย คือไอตัว เอ่อ
คือมันอันตัวนี้คือต่อในในในคอม
นี่คือเนี่ยถ้าพี่จะดูจริงมันคือไอตัวด้านหลังเนี่ยพี่แผงเนี่ยแผงที่ต่อเนี่ย
อ่าฮะ มันเป็นต่ออยู่ที่คอม
เป็นตัวที่ต่ออยู่ในคอมอะพี่
คอม
ผมไม่รู้จะบอกไม่รู้จะดึงออกมาอย่างมันเป็นการ์ดไงพี่พี่เห็นไหมล่ะ
เออ อ่าฮะ
ไอ้ Digital ไอ โอ Expansion Card เห็นป่ะ
อือฮึ
มันคือการ์ดที่อยู่ในนั้นอ่ะหนึ่งเก้าสอง ซึ่งผมถอดมาดูไม่ได้ Pro ทู เอช ดี System มันก็เป็นการ์ดอยู่ในเนี้ย
อือฮึ อ่าฮะ
แล้วก็ Synchronize Device ครับ Synchronize Device Synchronize Device คือตัว Sync
อืม
นี่ นี่คือ Sync
อ่าฮะ
Synchronize Device โทษทีพี่อันนั้นเอามาให้ดูไม่ได้มันเสียบอยู่
ฮะ
แล้วก็
ตัว MIDI ตัวถัดไป
นะฮะตัว MIDI คือตัวนี้ ตัว MIDI คือตัวนี้นะ
อ่าฮะ
MIDI ตัวนี้เขียนไว้เลย MIDI นะฮะ
ใช่
MIDI Interface แล้วก็ Auto SCSI SCSI ก็คือตัวที่ เดี๋ยวนะพี่ ไอ ไอสัญญาณ SCSI จากไอเนี่ย เดี๋ยวนะ SCSI ผม ต้องดึงออกมาวะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรหรอกครับอยู่นั่น
มันเป็นตัวที่คือ SCSI มันก็คือฮาร์ดดิสก์แบบ SCSI ถูกไหมล่ะ
ฮาร์ดดิสก์อ่าใช่ตัวนั้นนะ
มันก็คือตัวที่เสียบไอเนี่ย
อืมอืม
การ์ดที่เสียบให้ SCSI มองเห็นคอมพิวเตอร์อะพี่
อ่า
มันอยู่เนี่ยแหละ ที่พี่จะดูพี่ก็ดูได้เดี๋ยวผมผมได้ให้ดูก็ได้
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้นะพี่นะ SCSI มันก็คือการ์ดเสียบฮาร์ดดิสก์มันอยู่พี่
ได้ได้ อ่า
แล้วก็มีมันถอดมาไม่ได้
SCSI เป็น interface ของฮาร์ดดิสก์
ใช่ใช่ใช่ได้นะพี่นะ
อ่าฮะ
อ่าไม่มีปัญหาของมันอยู่ครบ อยู่ครบแน่ๆ Machine Control Software พี่ เป็นซอฟต์แวร์ซึ่งกล่องอยู่นี่ ผมนี่ไม่ไม่ได้หาย
อือฮึ
มีกล่องเป็นหลักฐานกล่องนี่
อ่าฮะ
นี่ Machine Control Software
อือฮึอือฮึ
เห็นป่ะ เนี่ยคือ Machine Control แต่มันเป็นซอฟต์แวร์ไง ผมเอาออกมาให้พี่ดูไม่ได้
อ่าฮะ
มันลงอยู่ในเครื่อง Machine Control Software ไอ้พวกนี้เอามาพิสูจน์ยาก แล้วก็ เอ่อ ไอ โอ Link Cable ตัวนี้เลยพี่ พี่เห็นจะเห็นได้ชัดๆเลยฮะ ตัวนี้ ไอ โอ Link Cable เนี่ยพี่
อือฮึ
มันจะไปต่อกับ นี่ มันถึงได้บอกเป็น ยี่สิบห้า ฟุต มันเขียนไว้ว่าเป็น
อืม
ยี่สิบห้า ฟิตใช่ป่ะ
ใช่อือฮึ
ยี่สิบห้า ฟิตก็คือจากไอ้ข้างหลังเนี่ยพี่
จากนู่น
เดี๋ยว ให้เห็นชัดๆก็ได้เผื่อว่าเกิดใครถามว่ามันไอ้ตัวนี้มันมันทำไมมันถึง
อ่า
ยี่สิบห้า นี่คือตัวนี้พี่ ไอ โอ Link Cable คือตัวนี้พี่ เนี่ย
อือฮึ
เนี่ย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 ตัวเนี้ยพี่พี่ดูได้นะ
อ่าฮะ โอเค อืม
ดูได้เห็นไอ้ตัวตัว
อือฮึตัวนี้แหละ
ยาวๆดำๆอ่ะเออเนี่ยเนี่ยคือไอ
อ่าฮะอ่า
โอ Link Cable
ไปนู่น
ยี่สิบห้า ฟิตไปเข้าไอ้ Pro ทู พี่ แล้วก็ เดี๋ยวนะ มีมีอะไรวะ มี Studio Console Studio Console ก็คือไอ้นี่ ใช่พี่คือไอ้โต๊ะเนี่ยแหละง่ายๆ
อือฮึ
โต๊ะ แล้วก็เอ่อ four channel headphone amplify ตัวนี้พี่ครับ four channel headphone amplify คือ มันมันใช้ C นี่นี่ ซี คิว แปด เดี๋ยวเปิดให้ดู ยี่ห้อมัน ซี คิว แปด ใช่ ซี คิว แปด ใช่ไหมพี่ ซี คิว แปด ใช่ป่ะ
อือฮึ
ซี คิว แปด คือตัวนี้ เดี๋ยวนะ นี่ นี่
อ่าฮะ
ซี คิว แปด เห็นไหม ซี คิว แปด
อือฮึ
อันนี้เป็นตัวสำหรับแยกสัญญาณ headphone เวลาสมมุติว่าเด็กมันขึ้นมาอัดเยอะๆ
อืม
ก็เสียบเข้าผ่านตัวนี้ได้นะฮะ เก็บก่อน เอาเอาละแล้วต่อไปก็คือ ซี คิว แปด แล้วนะครับ แล้วก็เอ่อมีอะไรนะเมื่อกี้ อ๋อ Headphone Amplifier Samson S-Phone ตัวนี้พี่ครับ
อือฮึ
นี่นี่ S-Phone พี่ดูได้ สัญญาณมีนี่คือ
อ่าฮะ
S-Phone เห็นไหมฮะนี่คือตัวนี้นะ
อือฮึ อืม
S-Phone แล้วก็เอ่อ เอ็ม ดี Player ใช่ไหมฮะเอ็ม
ตัวนี้
ดี Player นี่ตัวนี้
ตัวนู้นอืม
เนี่ย เอ็ม ดี Player อยู่นี่นะครับ เอ็ม ดี Player ยู พี เอส อยู่นอกห้อง
อือฮึ
ผมวางไว้นอกห้องนะครับ ผมเอาเพิ่งเอาไปเปลี่ยนแบตมา ให้พี่โทนี่เปลี่ยน Hard Disk External Avid สามตัวนี่ครับ
อือฮึโอเค
หนึ่ง สอง สาม
อือฮึ
นะครับ ซี ดี Writer ข้างหน้าพี่แป้งเลย
อือฮึ
นะครับผม ซี ดี Writer อ่า Stereo Cassette นี่ครับ
อ่าฮะ
นี่นะฮะ C อ่า Stereo Cassette Power Monitor Speaker
อ่าฮะ
เรียบร้อยไหมครับพี่
โอเค
อ่า เดี๋ยวรบกวนพี่ เออเดี๋ยวผมเขียนให้นี่ให้ก็แล้วกันพี่ ใช้เพื่อประกอบการอ่าลาออกของผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมเขียนให้ก่อน พี่จะได้สบายใจว่า ใช้
บอกว่าอุปกรณ์เช็คเรียบร้อยแล้ว
อ่าอ่า เช็คอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เช็ค อุปกรณ์ เรียบร้อยนะครับผม
อือฮึ
เรียบร้อย นะครับอ่านายวรุ tsuwannathat นะครับ เดี๋ยวพี่แป้งเซ็นข้างล่างผมนะ
อือฮึ
วันที่วันนี้วันที่เจ็ดโมงสามสิบหก เจ็ดจุดสามหก วันที่วันที่แปดนะครับผมวันที่แปดเดือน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 หกนะครับ สองพันสิบสองนะครับอ่ะพี่แป้งช่วยเซ็นรับทราบนิดนึงครับผมพี่แป้งเซ็นรับทราบ approve เดี๋ยวผมจะซีล็อกแล้วก็เอาตัวหนึ่งให้พี่แป้งอีกตัวหนึ่งผมจะไปส่งที่ Human Resource เดี๋ยวเขาว่า
อืม
ช่วยช่วยเซ็นวันที่กับเวลาด้วยนะพี่นะให้ตรงกันหน่อยเดี๋ยวนั่น
ใช่
แล้วเดี๋ยวรบกวนพี่แป้ง <laughs> ปิดห้องด้วยนะพี่
โอเคไม่มีปัญหา
จะเขียนเวลาเลยพี่เรียบร้อยแล้วพี่ไอตัวนั้นถ้าพี่สงสัยพี่ถามผมได้นะ
โอเค อืมฮึอืมฮึ
ไอตัวข้างในอ่ะเพราะว่าผมยังนั่นอยู่ผมขอนี้นะพี่นะเรียบร้อยอ่ารบกวนพี่แป้งปิดห้องหน่อยครับอ่าปิดไฟในห้องด้วยพี่
โอเค ขอบคุณมาก โอเค
สายแจ็คโอเคนะพี่นะ
โอเคไม่มีปัญหา
แล้วก็ไอเออเดี๋ยวผมเอานี่เก็บก่อนไอไอกล่อง อึ๊บอ่ะเรียบร้อยพี่ อย่าลืมปิดไอ on air พี่ส่วนใหญ่ลืมแล้วเปล่าดูก่อนไม่ลืมนะ
เจ
อ๋ออย่าลืมอย่าลืมปิด on air พี่ เพราะ on air บางทีมันจะลืมปิดไฟในห้องปิดหมดแล้วนะครับ ยู พี เอส อยู่นี่นะพี่นะผมยกไปเปลี่ยนแบตให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อือฮึ
เพราะแบตมันเริ่มเสื่อม เดี๋ยวขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ไปเดี๋ยวผมเอาไปไว้ในบล็อกพี่แล้วกัน
โอเคครับ
ดีไหมเดี๋ยวผมแต่ซีล็อกนะสำเนาเพราะว่าไอ้ตัวจริงผม
โอเคเอาสำเนาทำให้ตัวจริงให้เขาไหม
ผมผม อ่าผมตัวจริงผมจะให้ทาง Human Resource เก็บไว้นะฮะ
โอเคครับหนึ่ง
ก็จะได้ไม่มีปัญหา เอ้ยมีไอ้นั่นมาแล้วด้วยอ่ะ
ใช่
มีกระดานเขียนโน้ตเฮซุนมาแล้วสงสัย
เริ่ม
เริ่มแล้วขอบคุณครับพี่ครับ